หมู่เฮาคือผู้อยู่เบื้องหลัง คือผู้สรรสร้าง ผู้คนอื่นได้สุขสม หยาดเหงื่อแรงงาน มีส่วนสร้างสรรค์สังคม บ่มีไผชม หมู่เฮายังเฝ้าภูมิใจ บ้านนี้เมืองนี้ดูดีสวยเด่น ไผบ้างสิเห็น สิฮู้ความจริงบ้างไหม ผู้กวาดถนน ผู้ขนขยะคือไผ ทุ่มเทกายใจ มอบความสุขให้มวลชน
เราเพลงบ่เป็นดอก
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เร็วๆ เร็วๆ
แล้วมันก็ไหล ไหลดูดูดูอยู่พ่อ
ฮะ
แล้วมันไหลดูดูอยู่ เป็นชั่วโมงแล้วนี่ ผมก็รอถ่าย
จักน็อตหลุย จักคนหลุยแหละตอนนี้
ฮาครับ เบื้องหลังใจเกินร้อยครับ ทีมงานอันน้ำหนักครับ ฮาครับ สายฮาครับ ผมสายฮาครับ สายฮา สายหื่น เมื่อคืนครับ เมื่อคืนนี่สายหื่นครับ มื้อนี้สายฮาครับ
เมื่อคืนไปทำอะไรมาครับ
เมื่อคืนนี้มัน
เกิดเหตุสุดวิสัย
เหตุเกิด
เหตุเกิดที่หลังรถ
หลังรถ ใช่ไหมครับ เขามาข่มขืนผมครับ
เฮ้ย ทำไมพูดอย่างนั้น
มันข่มขืนเขานะครับ
เตรียมเอกสารไปฟ้องร้องเลยครับ
เตรียมแล้วครับ
แจ้งตำรวจเลยไหมครับ
ยังครับ
ผมบอกได้ดีใจพร้อม ดีใจที่เขามาข่มขืน
เมื่อคืนผมขาดทุนเรียบร้อยครับ
เป็นหยังคือหาเงินเหรอครับ เอาเงินไหน
ขาดทุนฮะ เพราะว่าผมเสียบริสุทธิ์ไปสองน้ำเลย
เจ้าก็มีบริสุทธิ์